น้องเนาะพาน้องเพิ่นขึ้นนะเดี๋ยวบ่รู้สึกขึ้นก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวรู้สึกขึ้นก่อนเลยครับ เอ้า
อ้าย
มาที่
น้องบ่กล้าขึ้นอ้าย
ไป พี่น้องผู้สาวบ่กล้าขึ้นมาเลยเรือนโอ้โหนะครับเดี๋ยวบ่รู้สิไปเอาพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาครั้งแรกนะครับบ่กล้าขึ้นพี่น้อง โอ้บ่รู้ก็ลืมไปเนาะคิดว่าน้องเพิ่น
กลับมาก่อนอ้าย
เคยขึ้นนะครับพี่น้องเอ้ยนะครับ
ทุกคนเราบ่กล้าขึ้นเนาะ
โอ้โหผู้สาวลาวพี่น้องนะครับ ผมเคยขึ้นบันไดเลื่อนพี่น้องไป
เป็นครั้งแรกของเราเลยเราบ่กล้าขึ้นอ้ายแล้วป๊าขึ้นป๊าเราเนาะทุกคน
เดี๋ยวผมพาขึ้นครับ เดี๋ยวไปเอาน้องเพิ่นอีกก่อนพี่น้องเอ้ยนะครับโอ้ยผู้สาวลาวพี่น้อง เป็นจังไดจังว่าบ่เคยขึ้นบันไดเลื่อนนะครับ ย่านมันจะเป็นจังได
ย้านอ้ายบ่เคยขึ้น
ย่าน
โดย
อย่ามันหนีบบ่ได้จะเป็นจังได อย่ามันหนีบ
ย้านมัน
โอ้พี่น้องนะครับผมเพิ่นบ่เคยขึ้น ส่วนหลายอยู่แต่
อยู่แต่ในบ้าน
บ้านเฮาเนาะบ่ค่อยได้ไปไสนะครับผม
ป๊าดอ้ายมันอยู่ไสนี่รถคือหลายแท้อ้าย
รถหลายบ่น้อง
โดยหลายแรงอีหลี
เบิ่งคักๆดูแม่นบ่แม่นศูนย์ขายรถบ่น้อง
น้องว่าศูนย์ขายรถแหละอ้าย รถหลายขนาดนี้
เบิ่งคือศูนย์ขายรถอยู่ว่าที่จังได
แม่นๆ
อันนี้แม่นหม่องจอดรถเพิ่นนะครับพี่น้องเอ๋ยนะครับหม่องจอดรถของประเทศไทย
บ่จอดรถบ่อ้ายนี่
รถเป็นจังได รถหลายอยู่บ่น้อง
ป๊าดหลายแรงอีหลีอ้าย
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหม่องเทิงอีกขึ้นไปเทิงสิเห็นแบบวิวรถเลย ก่อนอื่นทักทาย FCI แน่น้องทักทายแน่
สบายดี
ซื้อจังไดเรื่องเสียงเรียงน้ำนี่
น้องลัทธิดา Channel เด้อทุกคน
มาไทยได้จักมือเลยน้อง กำลังมาฮอดเมื่อไหร่
กำลังมาฮอดมื้อเช้านี้เนาะ
ฮอดมื้อเช้าเลยป๋าพี่น้องนะครับผู้สาวลาวใจถึงความฝันอยากมาเมืองไทย
โดย ความฝันอยากมาเมืองไทยคือแบบอยากเห็นความเจริญของเพิ่นเนาะ
โอ้
แล้วก็อยากมาขี่รถไฟทุกคน
อยากเห็นความเจริญ รถไฟหยัง
BTS
รถไฟ BTS ป๋าพี่น้องเอ้ยสาวลาว
โดย
เดี๋ยวจะพาเพิ่นขึ้นไปเบิ่งพี่น้องวิวอยู่เทิงเนาะนี่อ้ายจะพามานั่งบันไดเลื่อนเนาะเคยนั่งเคยนั่นหรอบ่เคยขึ้นบันไดเลื่อนแล้วบ่
บ่เคยอ้าย
บ่เคยขึ้นบันไดเลื่อน
โดย
ไปสิพาขึ้นไปสิพาขึ้นนะครับผม ลองเนาะพาไปลองขึ้นนะเดี๋ยวเราจะขึ้นก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวเราจะขึ้นก่อนเลยครับ เอ้า
อ้าย
มาที่
น้องบ่กล้าขึ้นอ้าย
ไป พี่น้องผู้สาวบ่กล้าขึ้นมาเลยเรือนโอ้โหนะครับเดี๋ยวเราจะไปเอาพี่น้องเลย เพิ่นมาครั้งแรกนะครับบ่กล้าขึ้นพี่น้อง โอ้มันก็ลืมไปเนาะคิดว่าน้องเพิ่น
กลับมาก่อนอ้าย
เคยขึ้นนะครับพี่น้องเอ้ยนะครับ
ทุกคนเราบ่กล้าขึ้นเนาะ
โอ้โหผู้สาวลาวพี่น้องนะครับ ผมเคยขึ้นบันไดเลื่อนพี่น้องไป
เป็นครั้งแรกของเราเลยเราบ่กล้าขึ้นอ้ายแล้วป๊าขึ้นป๊าเราเนาะทุกคน
เดี๋ยวผมพาขึ้นครับ เดี๋ยวไปเอาน้องเพิ่นอีกก่อนพี่น้องเอ้ยนะครับโอ้ยผู้สาวลาวพี่น้อง เป็นจังไดจังว่าบ่เคยขึ้นบันไดเลื่อนนะครับ นี่พี่น้องนะครับโอ้ไปถามมันก่อน ว้ายผู้สาวลาวเป็นจังได ย่านบ่น้องย่านบ่ ย่านบ่ ย่านบ่จะเป็นจังได
ย้านอ้ายบ่เคยขึ้น
ย่าน
โดย
อย่ามันหนีบบ่ได้จะเป็นจังได อย่ามันหนีบ
ย้านมัน
โอ้พี่น้องนะครับผมเพิ่นบ่เคยขึ้น ส่วนหลายอยู่แต่
อยู่แต่ในบ้าน
บ้านเฮาเนาะบ่ค่อยได้ไปไสนะครับผม โอเคทุกคนเดี๋ยวพาน้องเพิ่นนั่งมาป่ะเดี๋ยวอาจสิ พานั่งพาขึ้นเนาะอันนี้นี่มานี่เลยมานี่เลยเดี๋ยวสิสอน มา นี่นะครับเป็นบ่เป็นยางกันไปเลยนี่เอาขาขึ้นนี่แบบนี้นี่จำขาปั๊บกันไปเลยเห็นบ่ โอ้มันบ่ได้ยากน้องบ่ได้ยากเป็นจังไดโอเคบ่
ย้านอ้าย
โอ้พี่น้อง นี่ขึ้นมาไม่ดีเห็นบ่ จะย่านหนีบแม่นบ่
อ้ายสั่น
จะย่านมันหนีบนี่บ่
แม่น
โอ้พี่น้องเพิ่นย่านมันรายเดือนหนีบเพิ่น บ่หนีบน้องบ่หนีบเพราะว่ามันมีระบบเลยเห็นบ่
เอาขึ้นจั่งใดอ้าย
เวลาหอดเฮาก็ทกขาออก
อ้ายอ้าย
นี่เหนียวทกขาออกเห็นบ่
อ้ายอ้ายอ้าย
ทกขาออกเลยทกขาออกเลย
อ้าย
เออแบบนั้นแหละโอ้ยพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ ผู้สาวลาวพี่น้องนะครับเบิ่งนี่มาเบิ่งรถมาเบิ่งรถมาเบิ่งรถ
โอ้
จะเข็นรถหลายๆแม่นบ่น้องจะเข็นรถหลายๆแม่นบ่
แม่นๆอ้ายป๊าด
เห็นบ่อลังการงานสร้าง
ซะมาหลายแท้อ้าย
แม่น
ป๊าดอ้ายมันอยู่ไสนี่อ้ายคือรถคือจอดหลายแท้
จังไรน้องตื่นตาบ่ตื่นตาบ่
อ๋อมันเป็นบ่อนเขาขายรถบ่อ้ายคือหลายแรงอีหลี
น้องคิดว่าบ่ขายรถบ่นี่
แม่นๆเพราะว่าหลายแรงอีหลีอ้าย
พี่น้องเอ้ยนะครับ ผู้สาวลาวมาเห็นรถอยู่เมืองไทยพี่น้อง อยู่สถานีแห่งนี้ครับผมพี่น้องเอ้ยหมอชิดนะครับ จะว่าเขาขายรถบ่น้อง
แม่นๆอ้ายรถหลายแรงอีหลี
อันนี้บ่แม่นเขาขายรถละ เป็นบอนเพิ่นจอดรถ
แม่นบ่อ้าย
แม่นนี่แหละบอนจอดรถน้องสังเกตเห็นบ่ เห็นบ่มีแต่รถส่วนหลายมีแต่รถเก๋งเห็นบ่ มีแต่รถเก๋งนี่น้องว่ารถกระบะนี่เพิ่นใส่ ไปเฮ็ดธุรกิจ เพิ่นใส่ไปขนของ
เขาจอดจั่งซี้เขาบ่เสียดายรถเขาบ่อ้ายตากแดด
ตากแดด
โดย
ถามว่าสิหลายบ่นะอันนี้คือ บอกง่ายๆคือประเทศไทยเนี่ยเพิ่นรถหลายแล้วเนาะ ทุกคนก็โดนสิหลายนะอ้ายคิดว่าน่าจะเสียหลายแหละแต่ว่า เพิ่นมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเด้เนาะเป็นบ่อนจอดรถเพิ่นนะครับ เห็นบ่ครับผมพี่น้องเอ้ยนะครับ
อ๋อ หลายแรง
รถแต่ละคันแต่ละคัน
ป๊าดแต่พู้นฮอดพู้นเลย น้องรัฐคิดว่า
คิดว่าจะคันนี่เนาะอยู่ในนี่เนี่ยคิดว่า
บ่รู้เลยอ้ายคือแบบหลายแรง
บ่
ที่แรกน้องรัฐคิดว่าบ่อนเขาเจ้าจำหน่ายรถหรือว่าขายรถนะ
โอ้คิดว่าหม่องขายรถ
โดย
โอ้หม่องขายรถมันต้องเป็นศูนย์ใหญ่เนาะต้องเป็นศูนย์แบบตั้งเต็นท์อย่างดีเด้น้องเด้ อันนี้แบบเขาเจ้าจอดรถไว้นะครับผม รถเมืองไทยนี่น้องฮู้บ่ว่าคนหนึ่งเนาะครอบครัวหนึ่งเพิ่นมีประมาณเกือบ 7-8 คันบางคน10 คันก็มีเด้เนาะ เฮือนหนึ่งนะ บ่สิเป็นตัวอย่างว่าเฮือนหนึ่ง มีลูก ห้าคนพ่อแม่สองนี่ บางครั้งรถครอบครัวเพิ่นนะครับ หรือว่ารถเก๋งนี่ประมาณ 3-4 คันแล้วน้องเพราะว่าคนไทยก็จะไปส่วนหลายเนาะลูกเขาเจ้าก็ทำการทำงานในออฟฟิศต่างๆนะเขาเจ้าก็ซื้อรถให้แต่ละคนแต่ละคนน้องเห็นบ่ แต่ว่าเพิ่นส่วนหนึ่งเพิ่นมักใส่รถส่วนตัวแต่ว่าส่วนหนึ่งเพิ่นนี่เพิ่นจะนั่งนี่เห็นบ่เนาะนี่เพิ่นนั่งรถ BTS นี่ส่วนหลายคนไทยเขาเจ้าแบบเขาเจ้าจะมักใส่รถประจำทางแบบนี้เพราะว่ารถมันติดเด้เนาะรถบ้านเพิ่นหลายแฮงรถติด
หลายแรง
แม่นๆถ้าว่าไปเทศกาลนี่บอกเลยว่าไปบ่รอดไปบ่ได้เลยแหละว่าง่ายๆซะคือรถหลายแฮงน้องฮู้บ่ประชากรไทยมีจักคน
บ่รู้อ้าย
บ่ฮู้บ่
โดย
ประชากรไทยนี่มี80กว่าคน80ล้านคน
อ๋อ
ประชากรไทยขออภัยพี่น้องเนาะประชากรไทยมี80ล้านคนนะครับก็คือนับตัวอย่างว่าเฮือนหนึ่งคนละขั้นซะบอกยังไงมันก็80ล้านขั้นเลยเนาะ
อ๋อ
สมมุตินะ สมมติว่าคนละขั้นแต่ว่าแน่นอนอยู่แล้วนะครอบครัวหนึ่งประเทศไทยนี่มีแต่ประมาณ10ขั้นหรือ5ขั้นนะครับผมเนาะอันนี้คือบ้านเพิ่นมีธุรกิจเฮ็ดนั่นแหละเนาะเอ้ยเห็นบ่ที่ว่าเวียดนามตะดึงว่าคนไทยเอารถกระบะไปขนของเห็นบ่
แม่นๆ
อันนั้นแหละคือบ้านเพิ่นมีรถหลายแฮงนะครับแล้วก็บ่แม่นเป็นคนลาวหรอกคือบ้านเฮาตัวอย่างมาน้องเคยเห็นบ่คนลาวเอารถกระบะรถวีโก้ไปขนของแบบธุรกันดาร
บ่บ่ค่อยเห็นเลยอ้ายเพราะว่า
เขาจะเอาเพศหยังส่วนหลาย
เอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน
โอ้สิประจำมัน
รถกระบะก็
น้องจำไม่รู้อย่างเสียงบลังจำไม่เบาเลย
รถกระบะก็ถ้าอยู่ในลาวก็จะเป็นรถหรูคันหนึ่งแหละอ้าย
โอ้ รถรู้เลยบ่
โดยถ้าไผมีก็ถือว่า
ป่า
ฐานะก็ดีแน่อ้าย
โอ้แบบสามีกับว่านี่คือคนรวยเลย
โดยทางฝั่งลาวเรา
พี่น้องเอ้ยนะครับนี่คือสาวลาวเพิ่นมาไทยจากมือน้องมาไทยครั้งแรกแม่นบ่
กำลังครั้งแรกอ้ายหาก็มาฮอด
ครับผม
มื้อนี้เลยอ้าย
โอ้มามื้อนี้เลย
โดย
เดี๋ยวจะเข็นกรุงเทพเลย
แม่นๆโดย
ส่วนไอ้มาถ่ายคลิปเลย พี่น้องใจถึงอีดีครับผมน้องรัดเนาะมาหอดมาอยู่กับไผมาอยู่กับพี่น้องบ่
มาอยู่กับน้อง
โอ้มาอยู่กับพี่น้อง
โดย
ประเทศงานหยังนะพี่อันนั้นน้องเจ้า
อยู่ร้านอาหาร
โอ้เฮ็ดร้านอาหารนะครับผมพี่น้องเอ้ยนะครับเดี๋ยวต่อไปน้องอาจจะหาการหางานพี่น้องตอนนี้มีงานต่อไปตอนนี้
โดย ยังอ้ายยัง
ยังเนาะก็คือมาเลาะก่อนพี่น้องมาเลาะมาเที่ยวก่อน
โดย
มาเบิ่งความเจริญของเมืองไทยก่อนนะครับผมบอกง่ายๆซะว่าบ้านเฮานี่ถามว่ามีรถกับว่ารถวิโก้นี่มันเป็นคนรวยน้อง
แม่นแม่นอ้าย
แต่สำหรับคนไทยนี่เป็นเรื่องธรรมดาเด้เกือบทุกคนน้องมีที่ว่าเพิ่นมีรถกับว่ารถเก๋งนะเกือบเราเห็นนะเอาจริงคือเกือบ
เห็นแล้วยังออนซอนอ้ายคือแบบหลายแรงอีหลี
แมน จะนับใบบ่น้องนับใบบ่นับนี่
บ่ไหวอ้ายหลายแรง
บ่ไหวบ่ เอาลองเบิ่งแถวหนึ่งน้องลองนับแถวหนึ่งนี่น้องนับเบิ่งนี่แถวหนึ่งนี่มันมีจักขั้นนี่นะนับมาแต่ผลเลยเห็นบ่
อ๋อหนึ่ง
นับคันแต่สีแดงเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15
ให้น้องเพิ่นนับเบิ่งครับ
16 17 อู้หลายแรงอ้าย
นับเบิดอยู่บ่ ของท้าย17ของคันไหน
ฮอดขนาดอ้ายโดย
คันเหลือง คันเหลือง17
ป๊าด
คัน18 19 20 21
แบบมันหลายแรงอ้าย
23 25โอ้พี่น้องประมาณ30เนาะ แต่นี่มองนี่เนี่ยประมาณ200-300คันนะครับ
สุดสายเลย
พี่น้องเลยนะครับอันนี้คือสถานีหมอชิดพี่น้องนะ เดี๋ยวสิพาน้องเพิ่นไปนี่นะครับผมเนาะแถวบริเวณใกล้ๆนี่ครับผมพี่น้องเพราะว่าน้องเพิ่นกำลังมาใหม่นะครับเพิ่นแบบว่า อยากเห็นแถวบริเวณนี้ก่อนนะครับผมรอ ติดตามตอนต่อไปพี่น้องนะครับสิพาน้องเพิ่นไปเที่ยวหลายจุดหลายที่พี่น้องที่ว่าเพิ่นบ่เคยเห็น แล้วก็มาเพิ่นมาเห็นจุดนี้พี่น้องเพิ่นตื่นตา ตื่นตาบ่น้องหรือว่าจะไรตื่นตา
แม่นๆอ้าย
ตื่นตาแบบรถบ่หลายบ้านเฮาเนาะ
แม่นๆรถบ้านเพิ่นคือแบบหลายแรงเห็น้แล้วยังว้าวเนาะทุกคน
ส่วนหลาย โอ ครับผม นี่แหละเมืองไทยมีโมเมนต์สิมีแต่รถเก๋งนี่น้องเห็นบ่รถตู้แม่นรถประจำทางนะน้องเห็นบ่ รถตู้รถหยังเพิ่นไปต่างยังแม่นไปเขต
นี่บ่อ้าย
แถวอื่นนะบ่มีบขสเพิ่นไปส่งหลายจุดหลายที่ฮู้ว่าราคาเท่าไหร่
บ่รู้อ้าย
ให้น้องเล่าว่ารถเมล์ราคาจักบาทกี่ว่าไปแถวชานเมือง
น่าจะหลักร้อยอ้าย
หลักร้อย
โดย
แต่ว่านี่ ไปแถวไกลๆนี่บางเทื่อบ่ฮอด20 บาทได้น้อง ถูกเลย
แม่นบ่อ้าย
แม่นไปแถวมีนบุรีไปแถวนี่ แถวเรียนบางกะปินี่25 บาทรถตู้
รถตู้นี่ได้อ้าย
แม่น ถูกราคาประเทศไทยนะ
มันแม่นอยู่บ่อ้าย
แม่นอายเคยนั่งมาแล้วนะครับ
ป๊าด
แถวเขตชานเมืองแถวนี้ใกล้ๆนี่20 บาท25 บาท
คือแบบค่ารถบ่แพงเนาะอ้าย
แม่นแม่นค่ารถบ่แพงน้องเพราะว่ารถหลายบ้านเพิ่นรถหลาย
คือถูกแรง
รถหลายแฮงนะครับบ่ว่าสิเป็น BTS MRT รถไฟสายสีเหลืองสายสีชมพูโอ้โหนะครับหลากหลายกันเลย
อ้ายน้องขอถามแหน่อันโซนนั้นแม่นหยังอ้าย
ครับ ฟังไรน้อง
อันเป็นตึกขาวๆน่ะอ้าย
โอ้ตึกคั่นบ่
โดย
ตึกนะเพิ่นจะสร้างต่อไปน่าจะเป็นหม่องจอดรถเนาะเป็นลานจอดรถ นะครับผมพี่น้องเอ้ย จะไรมาเห็นตึกเห็นอาคารเมืองไทยเห็นบ่น้องฮู้เห็นบ่ฟังนั่นตื่นตาตื่นใจที่บ่น้อง
ว้าวแรงอ้ายเห็นแล้วก็ยังโอ้โฮสุดยอดอีหลี
จังไรมาเห็นแบบว่ามันแตกต่างจากบ้านเฮาบ่มาเห็นเมืองไทย
แตกต่างจากบ้านเราหลายแรงอ้าย
คือจังไรคือแบบว่า รถอีกโลกนึงมาบ่
แม่นๆๆคือแบบ ไปอีกโลกหนึ่งเลยอ้ายเพราะว่าแตกต่างจากบ้านเราหลายแรงอ้ายเอ้ย
ส่วนหลายนี่บ้านเฮาจะอยู่กับตรงไร่ตรงนาแม่นบ่เนาะ
แม่นๆๆบ้านเราจะมีแต่ทุ่งไร่ทุ่งนาอ้ายจะบ่มีตึกสูงๆแบบนี้
อยู่กับตรงไร่ตรงนาเนาะ ครับผม อืม
คือน้องรัฐเห็นแล้วยังออนซอนเบิ่งตึกแต่ละตึกคือแบบ ตอนขี่รถไฟมา
ครับผม
ตาม ถนนหนทางมีแต่ตึกสูงๆอ้ายเห็นแล้วออนซอนบ้านเพิ่น
นี่แหละ อันนี้ธรรมดาเลยน้อง นี่ตึกธรรมดาเลยนี่ เคยเห็นว่าตึกลอยสั้น
ยังบ่เคยเห็นอ้าย
นี่แหละน้องสิได้มาเห็น เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งพี่น้องตึก King Power ตึกไอคอนสยาม หลายตึกนะครับผมที่แบบว่าความอลังการเนาะที่แบบว่าน้องเบิ้ลแบบตองบ้าวนะครับพี่น้องนะตองบ้าวแบบอาชีนี่ยังธรรมดาเลยเมืองไทยนะตึกแบบว่าโอ้โหเนาะ
มีแต่ตึกสูงๆ
อันนี้ยังธรรมดาได้หรอกยังธรรมดายังหลายสั่นเด้เห็นบ่ นี่ตึกธรรมดาเลยนี่
อุ๊ยน้องว่าบ่ธรรมดาเดะอ้าย
บ่สูงบ่ซ้ำนี่
โดย ถือว่าสูงแหละอ้ายสูงแรงแหละ
โอ้ซ้ำนี่แบบโอ้โหธรรมดาสำหรับเมืองไทย อยู่ปากเซ่นี่เห็นบ่ตึกที่สูงแบบนี้เห็นบ่
อ่าบ่ค่อยบ่ค่อยมีอ้าย
มีอยู่แต่ว่าบ่สูงเนาะ
แม่นๆมีอยู่แต่ว่ามันบ่ได้สูงขนาดนี้นะอ้าย
โอ้ครับผมพี่น้องเนาะอันนี้คือภาพเพิ่นมาเบิ่งพี่น้องนะครับก็มาลังการเมืองไทยเนาะแล้วก็นี่เห็นบ่ รถไฟฟ้ามันก็จะมีคนนั่งแบบนี้ตลอดแน่นอนบ่ขาดสายเด้ครับ คนมาตลอดบ่ขาดสาย แต่ว่าไป คนแบบโอ้โห คิดว่าคนหนึงนะครับงบประมาณหรือว่ารายได้เพิ่นสิเก็บเท่าไหร่น้องแต่ละมื้อนี่คือแบบ รายได้เพิ่นหลายหลายล้านบาทก็ได้ทีเดียวเพราะว่านักท่องเที่ยวเห็นบ่เห็นบ่แบบนี้
แม่นๆหลายแรงเพราะว่า มีตลอดสายเลย
แม่นแม่นมันมีตลอดเลย นักท่องเที่ยวแล้วก็โอ้หลายๆประเทศน้องบ่แม่นสิว่ามีแต่ คนเอเชียมีอยู่คนยุโรปก็จะก็มา หลากหลายกันได้ทีเดียวนะครับพี่น้องเอ้ยนะครับพาน้องเพิ่นมาเปิดหูเปิดตาพี่น้องนะครับเพิ่นนัดผมนะครับมาอยากเห็นนะครับ เดี๋ยวมาเห็นสิ่งนี้พี่น้องตะลึง
ตะลึงแรงอ้าย
ตะลึงคิดว่าโอ้โหน้องบอลโนก็บ่คิดว่าน้องว่าสิว่าหมองขายรถนะครับเพิ่นว่าศูนย์ขายรถบ่เพิ่นว่าอ้ายคือรถหลายแท้นะครับผมบอลโนก็เลยแบบอธิบายเพิ่นฟังเนาะครับผมเนาะ ก็คือโอ้โหรถเก๋งนี่ถามมาบ้านเฮานี่ราคาเท่าไหร่น้องรถเก๋งนี่
อ่า
หลักล้านบาทบ่
แม่นๆอ้าย
หลักล้านบาทเนาะ
โดย
แต่ว่าอยู่ไทยนี่ประมาณ800,000 800,000 700,000มันมีหลายรุ่นเด้น้อง
อ๋อ
รถกระบะเด้น้องรถกระบะนี่ประมาณเท่าไหร่
รถกระบะบ่ อ่า
ประมาณ
แพงอยู่เดะอ้าย
2 ล้านเนาะล้านปลาย2 ล้านนะครับผมรถกระบะเป็นตัวใหม่
แม่นๆๆ ประมาณ ล้านกว่าๆเกือบ2 ล้านได้
โอ้นะครับพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับพี่น้องเนาะฟ้าสาวลาวมาเบิ่งนะครับพี่น้องเห็นบ่ BTS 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 ผุนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ๋อ รถไฟ
นะครับผมพี่น้องเอ้ยนะครับโอเคทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ15น้องสาวเพิ่นไปเที่ยวไซนะครับก็รอติดตามได้นะครับพี่น้องนะครับ อันนี้คือน้องนัทธิดานะครับผมเพิ่นมาแต่ ประเทศลาวใหม่ๆพี่น้องนะครับผมจะได้ก็ฝากพี่น้องนะครับไปติดตามช่องน้องนัทธิดาอะไรนะ ซื้อช่องอย่างไรน้อง
น้องลัทธิดา Channel เด้อทุกคน
เป็นภาษาไทยวะเนาะ
โดยเป็นภาษาไทยฝากทุกคนไปติดตามช่องน้องแหน่เด้อทุกคน
ครับผมพี่น้องเอ้ย โอเคครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายพี่น้องนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม